สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ adpok ก็ว่างๆผมไม่มีอะไรทำนะครับ ก็มารีวิวชุดน้ำมีหน้าจอนะผมของ CORSAIR กล่องก็ ดู สวยงามดีนะครับ ดูแปลกตาดีนะ adpok ชอบกล่องสไตล์นี้นะ ตัวนี้ก็เป็น CORSAIR iCUE H150i ELITE LCD XT นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงแล้วก็การปรับตั้งค่าโปรแกรมกันนะครับบอกเลยว่าหน้าจอ detail เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ปกติ ชุดน้ำที่มีหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีแต่หน้าจอนะครับ แต่นี่คือ ภายในตัวจอเนี่ย มีไฟ RGB อยู่ข้างในด้วยโคตรเท่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวพัดลมนะครับ พัดลมก็จะวิ่งอยู่ราวๆ 2,100 รอบนะครับนี่ก็รายละเอียดสเปค พัดลมก็ประมาณนี้ นะครับ ต่อมาในส่วนของหน้าจอนะครับอันนี้คือจุดที่ adpok ชอบครับ คือมองด้วยตาเปล่านะคือจอค่อนข้างชัดนะครับ หน้าจอเป็น IPS นะ IPS LCD ผมความละเอียด 480 คูณ 480 นะครับ แล้วก็ backlight เนี่ย 600 เลยนะครับ ก็ทำให้สีสันของหน้าจอเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง CPU AMD แล้วก็ Intel รุ่นใหม่ใช้ได้หมดเลยครับอ่ะ แล้วก็คร่าวๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะนี่ มี controller มาให้นะครับแล้วอุปกรณ์ต่างๆ ให้มาครบชุดเลย นะครับไปเดี๋ยวเรามาดู หน้าตาของตัวชุดน้ำตอนประกอบเสร็จเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับหน้าตาตัวหน้าจอ เห็นไหมอันนี้อีกจุดหนึ่งที่ adpok ชอบนะครับ มันจะมีโหมดที่ sync กับตัว wallpaper นะดูดิเห็นไหมเนี่ย เป็นสีฟ้านะครับตัว RGB มันก็จะ sync เข้ากันกับ wallpaper เลยนะโคตรเท่ นะครับแล้วก็เห็นไหมหน้าจอเป็น IPS เวลามองข้างๆไม่เป็นฝ้านะครับ เนี่ยมันแพงที่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ตัว RGB ข้างในส่วนพวกพัดลมไฟต่างๆคือไม่ได้มีอะไร เป็นแบบจุดเด่นอะไรมากมายนะครับจะเป็น พัดลมแล้วก็มีไฟ RGB ปกติเลยนี่แบบนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวป๊อกจะเปลี่ยนตัว ไฟ หน้าจออีกนี่ ไหมพอเปลี่ยนตัวหน้าจอเห็นไหมครับ ไฟ RGB ก็จะเป็นสีขาวตาม wallpaper อ่ะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเห็นไหมก็จะเป็นสีฟ้า อ่ะกลับมาเหมือนเดิมปุ๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ครับคือสวยงามมากๆเนาะอ่ะเดี๋ยวทีนี้ adpok จะพามาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ในการปรับนะครับปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับปรับเป็นเม็ดไฟ แต่ละเม็ดได้เลยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ หน้าจอก็ปรับได้ในส่วนของหน้าจอ โหมดไฟก็ปรับได้ในส่วนของโหมดไฟนะครับลูกเล่นเยอะไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ซอฟต์แวร์กันเลยครับแล้วก็ตัวบล็อกน้ำนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้า ไอ้ป๊อกมองนะน่าจะมีไฟ RGB ขอบๆตรงนี้ด้วยน่าจะจบนะครับจะได้แบบสวยจบไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการปรับโหมดต่างๆว่ามีโหมดอะไรกันบ้างครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม iCUE ในการปรับนะครับ ก็เข้ามาตรง Lighting Set Lighting Effect นะครับโหมด Ring Ring ก็คือแหวนตรงวงแหวนตรงกลางตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้ก็จะเป็นโหมดแบบนี้อยู่ก็คือ sync กับตัว Screen Lighting นะครับโหมดที่เขาเรียกกันไปเดี๋ยวเราไปดูโหมดแรกโหมดแรกคือ Water Color นะครับมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นะ สามารถปรับ speed ในการหมุน ของตัว RGB ได้แล้วก็สามารถปรับให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็ Color Push นะครับอันนี้ก็เหมือนแบบโหมด Bleeding นะครับนี่ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ Random Color นะครับ ต่อมา Color Shift นะครับอันนี้ก็จะเป็น RGB เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนี่ก็เป็น Color Wrap นะครับก็เป็น RGB แต่วิ่งเหมือนแบบ วนๆแบบนี้นะครับ ต่อมา Color Wave นะครับก็เหมือนแบบเป็นคลื่นนะครับเห็นปะเห็นกันอยู่เนาะต่อมาครับผมอันนี้ก็ Heartbeat หมุนหัวใจนะครับก็คล้ายๆ Bleeding นะคล้ายๆ Color Push นั่นแหละเนาะแล้วก็โหมด อะไรวะอ่านว่าเนี่ย Marqueen นะครับก็ เหมือนคล้ายๆหยดน้ำนะครับกระพริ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 บอยู่ แล้วก็ Rain อันนี้โหมดฝนตกนะครับ โหมด Rainbow ก็เป็น เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแต่อันนี้เหมือนแบบวิ่ง เป็นโหมด RGB ทั่วไปนะครับ แล้วก็โรตารี่นะครับ ก็เหมือนแบบเป็นโยโย่อะเห็นไหมหมุนไปหมุนมา แล้วก็ Screen Lighting อันนี้ก็ ปรับเป็น ไฟตาม หน้าจอที่เราปรากฏนะครับ โหมดไฟก็จะเป็นประมาณนี้ลูกเล่นก็ ประมาณนี้เลยครับจะหมดแล้วเนี่ย อันนี้โหมดตามเซ็นเซอร์นะครับว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ สีไฟก็จะขึ้นตามนั้นนะครับ แล้วก็ปุ่ม วิอะไรเนี่ย วิซอนะครับอันนี้ก็สวยเหมือนกันมันดู วิบวับวิบวับดีนะครับ โอเคแล้วก็จะมีพวก custom ต่างๆนะครับ สามารถทำได้คือลูกเล่นการปรับไฟค่อนข้าง เยอะนะ อ่ะต่อมาครับผมก็จะเป็นโหมด Screen Setup นะครับนี้ให้ดูโหมดที่แบบใช้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไป fix อะไรมากมายนะครับกด ในส่วนของ Screen Setup นะครับก็จะเป็นการปรับในส่วนของหน้าจอนะ ดูอันแรกเลยปุ๊บอันนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ Galaxy นะครับสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้แล้วก็เราสามารถเลือกอุณหภูมิที่เราอยากจะให้โชว์นะครับทั้งอุณหภูมิ การ์ดจอนะครับอุณหภูมิ CPU หรือว่าการโหลดต่างๆสามารถเลือกได้นะครับ รอบพัดลมสามารถเลือกได้ สามารถปรับ สีต่างๆได้นะครับผม High Temperature นะผม Low Temperature ได้หมดเลยนะครับตั้งค่าอุณหภูมิได้หมด ต่อมาครับอันนี้ เป็นโหมด Single นะครับอันนี้ก็ จะบอก อุณหภูมิตัวชุดน้ำนะครับนี่40 องศาครับก็ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น มันก็จะเป็นจากสีเหลืองก็กลายเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็ เป็นโหมด เฟดนะครับประมาณนี้ นี่ มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็น โหมดรูปภาพนะครับรูปภาพแล้วก็ไฟล์ GIF อันนี้adpok ชอบอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องไปกดโหลดใน ตัว เบราว์เซอร์นะครับก็คือเขา sync ให้เลยโดยการกดบวกบวกปุ๊บเราพิมพ์ อ่ะนี่ ปุ๊บเราสามารถ Import ผ่านโปรแกรมได้เลยนะครับไม่ต้องไปโหลดให้มันยากนะ อ่ะเลือกมาสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ เอาอะไรดีทำไมมันเลือกยากขนาดนี้ เอาสีเขียวแล้วกันตัวนี้ เห็นไหมพอเปลี่ยนปุ๊บ ไฟวงแหวนก็จะ sync ตาม หน้าจอที่เราเปลี่ยนเลยเห็นไหมนี่ประมาณนี้ ก็ต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบหมุน เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมา Dynamic ปุ๊บ โหมดนี้ป๊อกก็ชอบเหมือนกันนะครับมันก็จะวิ่งตามอุณหภูมิวิ่งตามที่มันโหลดนะนี่นะมันก็จะดูเคลื่อนไหวตลอดเวลาครับแล้วก็สามารถปรับอย่างอื่นได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ในโหมดปิดจอผมเผื่อใครไม่ชอบนะครับ ต่อมาครับผมอันนี้ก็เป็นโหมดเทอร์โบนะครับก็หมุนไปแบบนี้ ต่อมาก็เป็นนาฬิกาอันนี้ก็ เท่เหมือนกันนะครับอันนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นเข็มวิ่งแบบนี้นะครับพอเราปรับ combo กับตัว ไฟ RGB ตรงวงแหวนเนี่ยให้มัน sync กันเห็นไหม มันก็จะเป็นสีแดงวิ่งตามเห็นปะ โคตรเท่เลยครับหรือว่าเราจะให้มันเป็น RGB ก็ได้นะลองดูดินี่ปุ๊บ เห็นปะ ลูกเล่นมันค่อนข้าง เยอะนะครับทำเป็น combo กันเห็นปะเห็นไหมพอปรับ ไม่ได้ sync กันมันก็ไม่ได้เป็นสีแดงวิ่งตามเห็นปะ กลับมาโหมดปุ๊บ อันนี้เราสามารถ เอารูปภาพนะครับมาใส่ได้แล้วก็ทำให้โชว์อุณหภูมิหรือว่าโชว์การโหลดได้นะครับหรือว่าเราจะซ้อนเป็นไฟ แอนิเมชันก็ได้นะครับปุ๊บเห็นไหมอุณหภูมิก็ยังอยู่ชื่อต่างๆเราสามารถตั้งเป็นชื่อที่เราต้องการได้นะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมกับชุดน้ำ Corsair นะครับแล้วก็ในส่วนของการ test ทดสอบนั่นนู่นนี่ adpok อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับเพราะว่าน่าจะมีหลายๆคนทำไปแล้ว adpok พามา ดูการปรับไฟแล้วกันนะครับ ส่วนการใช้กับ CPU ตัวไหนได้ก็คือในราคาประมาณเนี้ยประมาณ 7,000 8,000 ตัวนี้ก็สามารถเอาอยู่นะครับผมทั้งตัว i9 Ryzen 9 ได้หมดเลย อ่ะโอเคครับผมกับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำตัวนี้นะครับก็มีลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับในส่วนการระบายความร้อนต่างๆเนี่ย adpok อาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับก็จะพามาดูในส่วนของ detail การปรับไฟมากกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ adpok เน้นคอม RGB นะครับในส่วนการระบายความร้อนเนี่ยก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ryzen 9 i9 หรือว่าเพื่อนๆลองไปดูช่องอื่นที่เขาทดสอบการระบายความร้อนก็ได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครสนใจคอมตู้ปลานะครับแต่งสวยแล้วก็ใช้ชุดน้ำ Corsair ตัวนี้ก็บอก adpok ได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากไปดูเครื่องนี้รีวิวเต็มๆดูในช่องได้เลยนะครับ adpok ลงไว้แล้วนะครับส่วนเครื่องนี้ก็สเปคก็จะเป็นตัว i9 1490K เลยนะผมกับการ์ดจอ 4090 แรม 64 กิกนะครับบอกเลยว่าสุดทุกทางโอเคผมสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าใครชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๊อกด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนใครสนใจสั่งคอมสั่งโน้ตบุ๊กกดลิงก์ใต้ช่องได้เลยครับส่งฟรีมีปลายทางนะครับของมีปัญหาภายใน 14 วันเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีของใช้งานระหว่างรอเคลมด้วยนะครับ